สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่องบอเบียร์ดั้มซิ่งครับนี่ พา FC มาชมรถ10ล้อนะครับ ที่อู่ป๋าเหลานะครับ ตอนนี้ก็10ล้อดั้มอยู่ที่อู่เลยมี2คันนะครับนี่ มาใหม่กันสดๆร้อนๆเลยครับนี่คันนี้ก็ มาได้ 4-5 วันแล้วนะครับ ก็วิ่งงาน2วันนะครับ วันนี้หยุดนะครับ เสร็จงานก็แมคโครมาจอดแล้วนะครับ เสร็จวิ่งงานแล้ว2วันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพ สวยเลยนะครับพี่น้องเอ้ย FM 227นะครับอันนี้กระบงกระบะเลี่ยมนะครับ ยางเต็มนะครับ อย่างที่รีวิวไปเนี่ย FC เอ้ยอันนี้ ผมได้รีวิวให้ดูไปแล้วเนาะ ไปวิ่งดินมาครับ ดูว่าอู้ท้ายยังไม่ได้ล้างออกเลย ไปวิ่งดินมา2วันนะครับ อันนี้แอร์เย็นนะครับเช็คแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งงานได้เลยเช็คแอร์น้ำมันเครื่องน้ำมันสโลเฟืองท้าย ใหม่หมดแล้วนะครับเอาไปวิ่งงานเลยกรองอากาศใหม่นะครับแอร์เย็นนะครับ นี่ ภาพประมาณนี้ครับ ดูภายในหน่อยดิ นี่ครับภายในครับ แอร์ฉ่ำเลยนะครับอันนี้แผงประตู อยู่ครบนะครับ เสียงปิดไหม มาตรฐานครับนี่ คันนี้มาใหม่ครับ กำลังให้ช่าง ตกแต่งกระบะให้ครับ เพื่อความแข็งแรงครับนี่ มาใหม่ ถือใจเพื่อนเราวะคือว่าปะ
แล่นดินอย่างเดียว
แล่นดินอย่างเดียวเนาะ
เฝ้าเปียวมากกู
เออ
ติดตั้งมูนี่จอดรถดำเบิดดิ
แมนใส่10ล้อ
10ล้อ
10ล้อเท่านั้น
เออ
ผู้ละคันเลย
บางทีที่มึงเดียวเด้อมึงเดียวคันไหน
เออโอ้ป๋าวี่จะเอาคันนี้เด้อจะซ่อมไป
ป๋าวี่เอาคันนี้แหละ
ป๋าวี่เอาคันนี้เด้อ เออให้หูเกียร์เด้ นี่ ช่างตกแต่งกระบะให้ครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับ ดูคัดทรงคัดซีเขาดู คัดซีนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งว่ะ งามบ่จ้ะวะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับนี่ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าครับนี่ช่างกำลัง เสริมกระบะให้ครับกระบะมัน เหล็กมันไม่เหล็กมันอ่อนครับตรงนี้นี่ เหล็กตรงนี้มันอ่อนนะครับ เราเสริมใหม่เลยครับ4ตัวนะครับนี่ ใส่4ตัวดูอะนี่ เหล็กรางน้ำนะครับใส่ให้ใหม่เลย ตัวนี้นี่เอาให้สวยๆครับ อันนี้กระบะดีนะครับไม่ผุ ไม่ผุเลย กระบงกระบอกก็สวย นะครับมาตรฐาน
ถ้ามันมาตั้งแต่นานเนาะ เราเสร็จตั้งนานแล้ว
อันนี้ คัสซีเขานี่เดิมๆครับเดิมบาง เดิมบางเลย เบรกเดิมนะครับ FM 18นะครับคันนี้
บอกเขาได้
เดิมเลย
ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่
ฮะ
ยังเหลืออยู่ หมดสายเบรกสายยัง
เออ ยังเหลืออะไรอยู่เนาะ ของแท้ครับพี่น้อง เอาเบิ่งภายในจังหน่อยเนาะ นี่ภายในยังไม่ได้ล้างครับ เดิมๆเลย อันนี้ ถือว่าอยู่ครบนะครับ เบาะเบอะ นี่ครับ ยังไม่ทันได้ล้างครับ ทันได้เก็บเลย ระบบแอร์มีนะครับ ระบบแอร์มีแต่ยังไม่ได้เช็คคันนี้นะครับ ชุดไฟพวกนี้ที่มันไม่มีนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจกมีนะครับ กระจกใส่ให้ใหม่นะครับ เช็คให้เรียบร้อย ยางเรเดียน 10 เส้นเลย ยางเรเดียนยางหน้า อันนี้ใส่ให้ใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้าง ข้างหลังก็เรเดียนหมดเลยครับ โดยรวมตัวรถประมาณนี้ครับ กระบงกระบะสวย หัวสวยนะครับ กระบะสวยหัวสวย ใครสนใจครับก็สอบถามเบอร์โทร 088 4746382 นะครับ ย้ำนะครับ 088 4746382 นะครับผม นี่ช่างจัดให้ครับช่าง เลยจักโต
รีบละรีบตรวจ มึงไม่ไปตรวจว่ามันติดที่ใดนะ
ช่องนี้ห่างบ่ปาวีช่องนี้ นี่ เดี๋ยวปาวีจัดให้ครับ ดูช่วงล่างสวยมากครับ ยางเรเดียนนะครับ คัสซีนี่ไม่ต้องถามครับ ดูอะ
ตัวนี้ยัง
เนียนกริบครับ คัสซีเนียนกริบ ให้ดูเลยนะครับ ถ้าไม่เนียนผมไม่เอามาครับ นี่เลี่ยมๆเลยครับ สองเพลาสโลยกนะครับ อันนี้พาดู นี่ดูคัสซีครับฝั่งนี้ครับ ไม่มีแผลเลยนะครับ คัสซีเนียนกริบครับ ยังไม่ได้ล้างครับ รถเพิ่งมาถึงครับ มาถึงเราก็เช็คเลยนะครับ นี่ช่างเช็คเลย ด้านในครับ คัสซีไม่มีบวมนะครับ ไม่มีบวมไม่มีผุนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลัง นี่ต้องดูนี่ครับ คัสซีต้องดูข้างล่างนี้ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าคัสซีไม่บวมนะครับ สวยนะครับ นี่ดูริมดูอะไรครับ นี่ต้องอย่างนี้นะครับ สภาพประมาณนี้ครับ นี่ช่วงล่างเขายางเต็มครับ เรเดียน 10 เส้นเลยนะครับ นี่เรเดียน 10 เส้นเลย ดูสภาพเขา นี่ประมาณนี้ครับ ยังรอเลยอะนะครับ กระบะก็ใช้งานได้เลยนะครับ สวยนะครับ พื้นไม่ยุบนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เอา เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ นี่ว่า คัสซีบวมเป็นแบบไหน นี่ครับคัสซีบวมจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คัสซีบวมนะครับเขาเรียกว่าคัสซีบวม แบบนี้นี่ใช้ไม่ได้ครับ หักนะครับนี่ใช้งานยาวๆไปนี่หักนะครับ ใช้ไม่ได้ แบบนี้เรียกคัสซีบวมนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหม จะบวมเลยนะครับนี่ ครับสวยครับข้างนอกนี่สวยข้างนอกก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าข้างในมันบวม เพราะฉะนั้นดูคัสซีให้ดูข้างในนะครับ ข้างในนี่มีผลมากนะครับ นี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ เวลาลูกค้า FC ยังนะครับไปซื้อรถนี่ ให้ดูตัวนี้เลยครับข้างในนะครับ ถ้าคัสซีบวมนี่เสียราคาเลยครับ คันนี้ก็แยกอะไหล่นะครับ หัวติดจองไปแล้วนะครับ เครื่องก็ไปแล้วนะครับ เครื่องไปแล้ว หัวเครื่องไปแล้วนอกนั้นเหลือครบนะครับ หน้าวัวคานหน้า 3M นะครับ สภาพก็สวยเลยนะครับ คอมงคอม้าแน่นครับนี่ คานหน้า 3M พร้อมแหนบก็ได้ หรือจะแยกก็ได้นะครับ สนใจโทรมานะครับ 088 474 6382 นะครับนี่เฟืองท้ายสวยๆครับ ดูซองแหนบครับ แทบจะไม่สึกเลยอ่ะ นี่สวยจัดครับนี่ ดุมเดิมสวยมากครับนี่แผ่นเพจก็ยังเหลือนะครับ สภาพเดิมๆครับ แน่นครับดูโยกได้แค่นี้เอง นะครับ ดูน็อต น็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยรื้อครับนี่ เดิมๆสภาพดีครับ แน่นตึ๊บ นะครับ นี่ ใครสนใจโทรกันเข้ามานะครับ 75,000ครับ ยกแท่นให้เลย ยกแพให้เลยครับ ดูครับซองนงซองแหนบเขา แทบไม่สึกเลยครับดู สภาพสวยมากโบกงโบกี้แน่นหมดนะครับ ใครสนใจ สอบถามกันเข้ามานะครับ บางคน ก็มีนะครับ หน้าวัวพ่อหนังวัวมันอยู่ไหน จานหลักไหม อ๋ออยู่พุ่นบ่นี่ ประมาณนี้ครับ แห้งๆครับ คานหน้าก็เหลือนะครับ ชุดแหนบเหลือหมดครับ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็ลองโทรลองทักกันเข้ามานะครับ เกียร์อีตัน ก็มีนะครับ เกียร์อีตันนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าวัวครับนี่ หน้าวัวก็สภาพนี้เลยนะครับ อ่านว่าอะไรนี่ช่าง เบล อ่านว่าอะไรนี่ภาษาอังกฤษเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ดูเอาเอง
นี่เก่งอังกฤษด้วย
ฮะ นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ สภาพดีครับ สภาพดีเลย อันนี้ก็ ขายครับ ราคา สัก 7,000 ไป เนาะ 7,000 ครับ ยกไปเลย ใครอยากได้ครับ ลองสอบถามทักทายกันเข้ามาครับ ใครสนใจชิ้นไหนนะครับ นี่ หม้อน้ำก็มีนะครับ หม้อน้ำ 3M หม้อน้ำซูโม่นะครับ ชุดเบรกทิฟฟี่นะครับ นี่ ชุดเบรกทิฟฟี่ของถอดลงจาก 3M นะครับ เป็นของโปรเฟียนะครับผม ถังน้ำมันนะครับ เกียร์อีตัน นี่ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย เกียร์อีตันครับนี่ ให้ครบๆ เลยครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ย ค่าผูกกีแมคโคร นี่ทั้งปั๊มคลัตช์ทั้งอะไรเลยครับ ทั้งเกียร์ฝากครับ ให้ครบเลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ลองขับดูแล้วนะครับ นี่ ช่างก็ยังไม่หยุดงานนะครับ วันนี้จัดให้เลี่ยมเลยนะครับ อ่ะ พร้อมปากหอมคอครับพี่น้องนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ พ่อใหญ่เหลาขายซุอย่าง ถ้าเบิ่งเด้อ มื้ออื่นข่อยไปอยู่บ้านพ่อใหญ่เหลา ลาวสิขายซุอย่างเลย ว่าข่อยบ่อยู่ลูกค้าก็สิมานะ
ได้มาว่ามึง
เสร็จเลย
มึงได้ราคาดีเลย
เออ ผู้ใดมามื้ออื่นนี่ได้ราคาพิเศษครับ พ่อใหญ่เหลาลักขายให้เบิดครับ หัวกะถอดให้แล้วครับ เอฟซีกะฟ้าวมาเอาเด้อนะครับ ฟ้าวมาเอาเด้อ มันสิล่มแล้วนะ
เดี๋ยวมันสิตก
เออ มันสิตก อันนี้ก่อน มันสิเสียทรงเด้นะครับ มัดจำแล้วก็ฟ้าวมาเอา <laughs> เอา โอเคครับพี่น้อง รอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ